ก้องศึกศิษย์สารวัตรเสือกลับเข้าค่ายแล้วเขาไปไหนมาเนี่ยสองปีที่ผ่านมา
จริงๆก็พักร่างกายนี่แหละ
ครับ
ก็คือพักร่างกายอยากพักก็พักพอดีจังหวะตอนนี้เขาไปเรียนต่อพอดีในจังหวะที่พักเนี่ยแล้วติดโควิดก็เรียนก็น่าจะจบประมาณสักต้นปีนี้แหละ
อืม ครับ
ต้นปีตอนนี้ก็จะจะให้ขยับ
ครับ
จะให้ขยับเพื่อนเพื่อนจะเอาไปขยับที่ลุมพินีนี่แหละแต่ก็เอาไปขยับได้ก็ถือว่าเราได้ออกกำลังกาย
อืม ครับ
แต่คือพอเข้าที่เข้าทางแล้วก็เดี๋ยวผมก็มาจัดการ
อ่าอ่าอ่า
ต่อ ก็คือตอนนี้ให้เขาจัดได้ไม่เป็นไรก็
ครับ
เอ่อกอดีสอนก็เพื่อนกันนี่แหละ
อ่า
ก็คือเอาไปจัดได้แต่คือมวยก็อยู่กับภายใต้การดูแลของศิษย์สารวัตรเสือ
ครับ ครับ
ก็คือพอร่างกายดีเราก็ขอจัดหรือถ้าร่างกายดีแล้ว ฝั่งนู้นอยากจัดก็ให้ไปขออนุญาตทาง ชุนเกียรติเพชรหรือว่าเดียเกียรติเพชรได้เลยครับก็คือ
อ๋อชุนอืมแต่ดูเมื่อกี้เห็นวิ่งนี่ยังยังฉุอยู่เลยนะพี่
อ่าตอนตอนนี้ตอนนี้ต้องใช้เวลาสัก
<laughs> อ๋อ
ห้าถึงหกเดือน
ครับผม
ถึงถึงจะเข้าที่
ครับ
ตอนนี้อยากต่อยข้างนอกหรือว่าอยากต่อยที่ไหนก็ได้เชิญ
ครับ
ให้เขาได้ออกกำลังกายแล้วก็ได้รีแลกซ์ แล้วก็กล้ามเนื้อมันก็ค่อยๆเข้าที่ไปมันต้องใช้เวลานิดหนึ่ง
อ่า แล้วเรื่องน้ำหนักตอนนี้ยังต้องต้องต่อยเวทไหนครับพี่
น้ำหนักตั้งไม่ได้เอาที่เหมาะสมตอนนั้น
อ๋อครับ
บางทีหน้าตาชั่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสองปอนด์สามปอนด์ก็แล้วแต่
อืม
ก็คือนัดไปแล้วบางทีเด็กมันอาจจะทำไม่ได้เพราะมันนาน
ครับ
มันใช้เวลาเพราะฉะนั้นก็คือแล้วแต่สะดวก
อืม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 
ทั้งสองฝ่าย
ครับ
โปรโมเตอร์เขาก็มีเจตนาที่จะให้ชกกันสนุกแล้วก็เอา base มาตั้ง
ครับ
คงคงไม่ fix เหมือนเหมือนที่ซ้อมได้ที่แล้วอะไรคงคงไม่นะสามารถดิ้นได้
ครับ อืมกลับมาภาคนี้พี่ไพโรจน์มองยังไงไปถึงเหมือนเดิมไหมเก่งเหมือนเดิมหรือว่าต้องฮอตเหมือนเดิมหรือยังไงดีครับ
มันมันต้องดูมันต้องดูอัปเดตล่าสุดทุกครั้ง
ครับอืมอืม
มันจะตอบไม่ได้หรอกเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะผิดพลาดเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะว่าเฮ้ย
อ๋อครับ อืมอืมอืม
อ่าไพโรจน์ทำไมพูดเยอะจังอะไรเนี่ยมันมันมันพูดไม่ได้เพราะมันต้องดูแต่ละช็อตแต่ละแมตช์แต่ละรอบ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
แต่คือถ้าสามารถปรับตัวได้ทันก็ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะเขายังเป็นเด็กอยู่
อืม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  ครับ
ประมาณสักเขายี่สิบต้นๆเนี้ย
อ๋อยี่สิบเองยี่สิบต้นต้น
ใช่ยี่สิบก็คือถือว่าไม่ไม่มีอะไร
อืมอืมอืม
แต่นักมวยที่ที่มันกะได้แล้วก็คือ
ครับ
คมเพชรนี่คือกะได้เลย
อืม
ว่าจะให้ไปในทิศทางไหนจะให้ต่อยแบบไหนคือเพราะเขาซ้อมอยู่ตลอดเวลา
ครับ ครับ
ไม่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 มีเคยไม่มีการละเลยต่อหน้าที่
ครับผม
ถ้าเขาหยุดชกก็คือหยุดเลย
อ่า
ตอนนี้เป็นนักมวยถึงไม่มีรายการก็ต้องซ้อมเพราะเขามีอาชีพเป็นนักมวย
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็คือฝากกับโปรโมเตอร์ก็ ให้พิจารณาอันดับต้นๆเพราะเขามีความตั้งใจที่อยากจะชก
ครับ อ่าอ่า ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือ อยากให้พิจารณาแล้วก็ช่วยดูแลเขาด้วย
ครับ อืมครับ